คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะ มาทำ วิธีการติดคิ้วกันกระแทกรอบลำเรือยางตรงนี้นะครับ แนวตามแนวตะเข็บเนี่ยให้ดู ก็ คิ้วที่ใช้เนี่ยมันเป็นคิ้วยางขนาดประมาณสี่นิ้ว นะครับ เดี๋ยวเอารูปคิ้วให้ดู นี่ นี่นะครับ คิ้วยางกันกระแทกแบบนี้ แล้วมันก็จะมีร่องเออคิ้วแนะนำอย่างคิ้วที่ ยางเวลาใช้ มันควรจะเป็นคิ้วที่ถ้าดูตามภาพตัดขวางมันเนี่ย คิ้วที่มันมี เขาเรียกอะไรจะงอย ภาษา เทคนิคเรียกดริปเออ เป็นร่องหยดน้ำ คือร่องนี้มันจะช่วยมันจะอยู่ด้านล่างอย่างนี้เวลาติดตั้งนะครับ ร่องนี้มันจะช่วยกันน้ำกระเด็นสวนขึ้นมาด้านบนได้ มีประโยชน์มากไอ้ร่องนี้และและก็จะเป็นเป็น bumper เวลาเรือเราเข้าไปชิดกับ กับตอไม้ โขดหินหรือว่าเรือคนอื่นเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเหมือน bumper หนาขึ้นมาช่วยด้วย เนี่ยคิ้วที่ที่ที่เหมาะสมที่ดีควรจะหาคิ้วประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเรียบเรียบอันนี้ไว้ทากาวติด อันนี้เดี๋ยววิธีการติดเดี๋ยวจะทำให้ดูส่วนก่อนอื่นเลยก็ นี่ อ๋อวิธีการก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้อง ใช้ตลับเมตรเนี่ยวัดจากหัวถึงท้ายท้ายด้านนี้ปลายดินสอด้านนี้ด้านนี้นะครับยาวมาจนถึงปลายดินสออีกด้านหนึ่ง ได้ความยาวรวมเท่าไหร่เราก็มาทำการตัด คิ้วยางกันกระแทกเนี่ยของผมมีเยอะเป็นม้วนๆอย่างเงี้ย ตัดออกมาเราสมมุติเราใช้เจ็ดเมตรลำเนี้ย เรือยาวขนาดสามเมตรสามสิบ สามเมตรสามสิบ ผมวัดแล้วใช้ความยาวทั้งหมดเจ็ดเมตรสี่สิบห้าเซนรอบลำนะฮะ ก็ตีซะว่าเจ็ดเมตรห้าสิบถ้าเกิดใครๆอยากจะลองหามาทำสำหรับเรือสามสามศูนย์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นไอ้ที่เป็นท้ายกลมๆเนี่ยก็อาจจะสั้นกว่านี้นิดหน่อย ก็ไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ เซนหรอกครับถ้าสั้นกว่า ก็คือสามเมตรสามสิบเนี่ยใช้เจ็ดเมตรห้าสิบ ความยาวคิ้วนะฮะเนี่ยผมตัดมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็วิธีการเตรียมผิวก็คือผมทำการ ล้าง อวบทั้งหมดนะครับวิธีการล้างก็ง่ายๆเลยนี่ ผ้าคีริ้วครับ แล้วก็นี่ ตัวน้ำยาล้างทำความสะอาดครับที่ใช้ผสมกาวเรานี่แหละ เอาผ้าคีริ้วเนี่ยครับไปชุบน้ำให้หมาดๆเปียกๆแล้วก็เอาตัวเนี้ย คว่ำใส่หยด แล้วก็เช็ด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 ไปเรื่อยถามว่าทำไมไม่ใช้ตัวนี้ทั้งหมดเพียวๆเลยอย่างแรกคือเปลือง อย่างที่สองก็คือว่า มันแรง เดี๋ยวมันจะกัดผิวกัดอะไรพวกนี้หมด อย่าไปใช้ตรงๆมากครับ แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยช่วยเวลาเช็ดเนี่ยมันจะช่วยขจัดคราบฝุ่นออกได้ดีกว่า เอ็ม อี เค ทั้งหมด เอ็ม อี เค เนี่ยมันจะเช็ดแล้วมันจะละลายไปเลยฝุ่น แล้วมันจะกลับมาเปื้อนอีก แต่เราเช็ดรอบสอง แต่ถ้าเราผสมน้ำไปด้วยเนี่ย กับ เอ็ม อี เค พอมาแล้วเช็ดเนี่ยฝุ่นมันก็จะติดไปกับน้ำ เพราะว่าน้ำกับฝุ่นเนี่ยมันเป็นของที่ เขาเรียกอะไรที่มันเข้ากัน มันเจอกันมันจะเกาะกันว่างั้นเถอะอ่า แต่ถ้าเกิดใช้ เอ็ม อี เค เอ็ม อี เค มันจะไปละลายฝุ่นเลยกลายเป็นคราบดำๆเลย แล้วอาจจะไปติดที่บวบ แล้วเช็ดยังไงมันก็จะไม่สะอาด อันนี้คือเทคนิคนะครับอันนี้เทคนิคแนะนำกัน อ่าแล้วก็เช็ดทั้งหมดเช็ดเนี่ยครับผิวเนี่ย เนี่ยผิวทั้งเส้นเนี่ยครับ แล้วก็ ที่รอบเรือด้วย เช็ดทั้งหมดเลย อ่าพอเช็ดหมดเรียบร้อยก็ รอให้แห้งแล้วเดี๋ยวผสมกาวมาติดกัน เดี๋ยวตอนขั้นตอนติดเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวจะเริ่มติดแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ต้องทำการตัดคิ้วออกมาส่วนหนึ่งสั้นๆเซนเดียวพอครับ ตัดมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะใช้ส่วนเนี้ย เป็นไม้บรรทัด วัด ความสูงที่ตัวเรือ อ่า ผมให้ดู อันนี้คือแนวตะเข็บมันนะฮะเนี่ยสีขาวๆเนี่ย คือเรือลำเนี้ยตะเข็บมันเป็น hot seam ทั้งลำ ใช้ความร้อนรีด อันนี้พอมันเป็น hot seam ปุ๊บ สิ่งที่มันอยู่ใต้ คิ้วกันกระแทกก็คือตะเข็บเรานี่แหละ นี้ถ้ามันมีคิ้วกันกระแทกแล้วคำถาม อ่าไม่ใช่ ถ้ามันมีคิ้วกันกระแทก cover แล้ว สิ่งที่มันไม่จำเป็นเลยก็คือแผ่นชิ้นนี้ ที่จะไว้ปิด เพื่อป้องกันตะเข็บ เพราะว่ามันจะมีคิ้วกันกระแทกทับ และเนื่องจากว่ามันเป็น hot seam เนี่ยมันแข็งแรงมาก ดีกว่าการใช้กาวเยอะ ก็เลยไม่จำเป็นจะต้อง ใส่เส้นรัดด้านนอกเพื่อความแข็งแรงช่วยแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่า hot seam นี่มันก็แข็งมากพออยู่แล้ว แล้วพอเราติดคิ้วกันกระแทกไปเนี่ย เราจะติดลักษณะอย่างนี้นะฮะ ให้ พื้นที่สาม สามส่วนสี่ของคิ้วกันกระแทกเนี่ยอยู่ด้านบน แล้วอีก หนึ่งส่วนว่างั้นเถอะอ่าประมาณนี้นะครับ จะทับอยู่บนแนวตะเข็บ แล้วก็เหลื่อมลงมาด้านล่างของตะเข็บอ่าเพื่อที่ หนึ่งเลยช่วยป้องกันแนวตะเข็บนะครับ เวลาที่ผมบอกว่าเวลามีอะไรมากระแทก bumper เข้าไปเนี่ย มันจะกระแทกที่แนวตะเข็บพอดีซะส่วนใหญ่ หรือสูงกว่าเล็กน้อย แล้วตัว bumper เนี่ยมันนูนออกมา มันจะได้ช่วยปกป้องไว้ด้วยนะครับ นี่นี่ให้ดูลักษณะอย่างนี้ อ่า อย่างนี้ ติด เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้มาทาบวัด แล้วก็เอาดินสอมาขีดยาวตลอดแนวลำ แล้วก็ไล่ติดกระดาษกาว เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ อันนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าฮะ ก็จะถ่ายให้ดู เนี่ยจะมีรอยดินสอผมขีดไว้ แล้วก็ด้านล่าง อ่า นี่เห็น คือวิธีการคือเอาตัวนี้แหละไปเทียบทาบอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ขีด ขีดไว้เป็นจุดๆ ก็คือหัว หัวจุดหนึ่งตรงนั้น แล้วก็มาตรงช่อนกลาง แล้วถัดไปอีกสัก สี่สิบเซนครับ ขีดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สี่สิบเซน สี่สิบเซน สิบเซน ไว้เป็นแนวสำหรับเราติดกระดาษกาว เนี่ยฮะ ให้รอบลำเลย นะครับ เราก็เริ่มติดแล้ว ติดกระดาษกาว ที่ติดก็คือติดจากท้ายก่อนนะครับ แล้วก็ดึงให้ตรง คล้ายๆเราเรา ในงานก่อสร้างเรียกปักเต้า แล้วดึงให้ตรง แล้วค่อยติดเข้าไป ถ้าชำนาญแล้วอาจจะเป่าใกล้ได้ สำคัญนะครับ ขั้นตอนการเป่า เป่าร้อน เพราะว่าต้องไล่ความชื้นมันออก เนี่ยเห็นไหมฮะ หายไปละ แล้วก็จะเป็นเงาเงาแล้ว เหลือแต่เนื้อกาวแล้ว น้ำไม่มี เนี่ยครับ เป่าให้หมดคิ้วด้วยนะครับ เนี่ยครับติดไปรอบแล้วแล้วผมจะเหลือตรงปลายท้ายไว้นิดนึงทั้งสองฝั่ง เพราะว่าตรงปลายท้ายเนี่ยมันจะมีมุมที่ไม่เหมือนชาวบ้านต้องเหลือไว้ติด ส่วนเนี่ยพอเราติดเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเราจะต้องใช้ เกรียง ไล่ลูดทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันแนบสนิทเราใช้ไดร์ร้อนเป่าไล่นี้สำคัญ อันนี้ด้านท้ายนะครับ ติดกาวไว้แล้ว คือเวลาติดท้ายเนี่ยเราต้องเล็งให้ดี พอติดแล้วมันจะต้องไม่เชิดขึ้นนะฮะ มุมอย่างเงี้ยต้องมันต้องไม่เชิดขึ้นมันต้องขนานมา แล้วก็ มันก็ ตรง ปลายนี่พอดีเราค่อยใช้คัตเตอร์นะครับไล่ตัด ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้กรรไกรก็ได้ ไล่ตัดให้ตาม curve อันนี้ก็เสร็จแล้ว แต่อย่าลืมนะครับพอติดเสร็จปุ๊บต้องใช้ไดร์ร้อนเนี่ย เป่า ไล่ ตามขอบทั้งบนทั้งล่างทั้งหมด มันจะได้แนบกาวมันจะได้ติดดีๆถ้าเราไม่ไม่เป่าเนี่ย โอกาสที่มันจะล่อนออกเนี่ยมีสูงมาก นะฮะ เนี่ยครับก็วิธีการติดนะฮะถ้าเกิดเราเล็งดีๆปุ๊บเนี่ย ไอ้ เส้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ smooth ไม่มีกระดกเห็นไหมฮะ อ๋อที่สำคัญตอนติด คิ้วกันกระแทกเนี่ยห้ามดึงนะครับเพราะมันเป็นยางถ้าเราไปดึงมันจะยืดตัวนั่นเท่ากับไปเพิ่มความเครียดให้มัน แล้วมันจะทำให้ติดกาวแล้วไม่ค่อยอยู่ ติดแล้วมันใช้ไม่นานมันก็จะหลุด เพราะมันมีความเครียดดึงตัวเองอยู่ตลอดเวลามีแรงดึง งั้นติดให้มัน โดยที่ไม่ต้องดึง ไปตาม เส้นขนานของที่เราทากาวไว้เท่านั้นพอแล้วครับก็จะแน่นหนาดี ทนทานที่สำคัญตอนติดต้องเล็งด้านหน้าด้วยนะฮะ อย่าให้มันเอียง ให้มันขนาน นะครับ โอเคงั้นก็คลิปนี้ แนะนำวิธีการติดคิ้วยางกันกระแทกเรือยางก็ ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ก็จะแก้ไขคอมเมนต์กันมาแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวจะพยายามแก้ไขในคลิปต่อๆไป ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจเรือยางนะครับบางคนก็ ต้องการจะทำเองเพื่อจะดูแลได้ด้วยตัวเองเนื่องจากอาจจะอยู่ไกลช่าง ไม่สะดวกเอาเรือมาให้ช่างซ่อมอะไรเงี้ยนี่ก็วิธีหนึ่งครับที่ ที่จะช่วย ส่งเสริมสนับสนุนให้ให้ เพื่อนๆ ที่มีเรือยางเนี่ยดูแลได้ด้วยตัวเอง ครับ ขอบคุณครับ